สวัสดีครับ ผมนายฮานิฟ อับดุลซาลาม นักศึกษาจาก สำนักวิชาครุศาสตร์ เอกคณิตศาสตร์ครับ วันนี้ผมมาพูดเกี่ยวกับบริบททางการศึกษาในเรื่องระเบียบและเครื่องแต่งกายของนักศึกษาชาย สำนักวิชาครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับ โดยหลักๆแล้ว เครื่องแบบและเครื่องแต่งกายของนักศึกษาชายมีอยู่สองแบบ แบบแรกเป็นเครื่องแต่งกายชุดนักศึกษา มีลักษณะดังต่อไปนี้ 1. เสื้อเชิ้ตสีขาวหรือสีอ่อน ป้องไม่มีลวดลาย ความยาวของเสื้อมีความยาวพอเพื่อให้กางเกงทับได้ โดยที่จะมีความเรียบร้อยครับ แล้วก็ 2 กางเกงจะต้องเป็นกางเกงขายาวทรงสุภาพสีดำ 3. เข็มขัด ต้องเป็นเข็มขัดหนังสีดำ หัวเข็มขัดมีตรามหาวิทยาลัยตามที่มหาวิทยาลัยกำหนดครับ 4. ถุงเท้าเป็นถุงเท้าสีเดียวกับรองเท้าครับ 5. รองเท้าเป็นรองเท้าทรงสุภาพหุ้มส้นสีดำครับ โดยเครื่องแบบ นักศึกษา จะใช้ในการสำหรับการเข้าชั้นเรียนสอบหรือติดต่อหน่วยงานต่างๆครับ แล้วก็แบบที่ 2 เป็น เครื่องแบบพิธีการ และชุดฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูครับ ก็มีลักษณะดังต่อไปนี้ครับ ก็คือ 1. เสื้อเชิ้ตสีขาวหรือสีอ่อนต้องไม่มีลวดลาย ความยาวของตัวเสื้อยาวพอเพื่อให้กางเกงทับได้โดยเรียบร้อย 2. กางเกงจะเป็นกางเกงขายาวทรงสุภาพสีน้ำเงินเข้มหรือสีกรมท่าครับ แล้วก็ 3 หัวเข็มขัดจะเป็นเข็มขัดหนังสีดำ หัวเข็มขัดมีเครื่องหมายมหาวิทยาลัยตามที่มหาวิทยาลัยกำหนด แล้วก็สีเป็นเนคไทนะครับ เนคไทพื้นสีแสด พิมพ์ตามหาวิทยาลัย แล้วก็ 5 ถุงเท้าเป็นสีน้ำเงินเข้ม 6. รองเท้าจะต้องเป็นรองเท้าหนังทรงสุภาพหุ้มส้นสีดำครับ โดย เครื่องแบบพิธีการ จะใช้ สำหรับการเข้าร่วมราชพิธี รัฐพิธี หรือกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยครับ เครื่องแบบและเครื่องแต่งกายของ นักศึกษาชายมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์คร่าวๆมีประมาณนี้ครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ